ได้ปะครับ ครับผม20 บาทหอบเป็นปุ่มเป็นงวนเลยนั่งนี่ <laughs> บาทละ20 บาทครับ
20 บาท20 บาทครับ
มันโจกได้ตัวนั้น บาท พัดลมมาให้บอกครับพัดลมให้ตายา เอาพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับผม เจมยาไปขายบุญอ่ะ ของคนหลายๆบุญไม่ไหว ว่าไง ไปเบิดแล้วอันนึง ว่าได้กินเข่าวอยู่หิวเข่าว เฝ้าหลายพี่น้อง
ไปละ20 บาทนะครับผม
พี่น้องบาทละ20 บาทครับ20 บาท20 บาทครับมีบะส่วนสุนีเอาโหลดของรางวัลเรายังเหลือเยอะนะครับอัน รางวัลใหญ่ๆก็ยังไม่ออกเลย ใช่เหรอ ตุ๊กตากับมีพันหลอกพันล่มบุญอ่ะของรางวัลเราก็มีเยอะนะครับ หนาวบ่พระเอกสวัสดีพี่เอนะครับบ่หนาวปานใดครับมื้อนี้ มาขายบัตรหน้างานครับ ว่าได้กินเขาวอยู่พี่น้อง ผู้ขายบัตรว่าได้กินเขาวอยู่ครับแต่งหน้าได้เครื่องนึงออกมาขายบัตร มาเด้อครับเด้อ ตาตู่พี่น้อง ที่3 ทุ่มแล้ว2 ทุ่ม 55อยากโจกไหแม่มาพี่ ได้ครับผม ครับ
โชคนะครับ
ครับผม
ใบละ20 บาทได้ครับผมใบละ20 บาท
ได้ครับพ่อกันนาน
ซื้อน้ำผมในพัดลม
สวัสดีแม่น้อยครับ ว่าในเหรียญครับมาขายบัตรการซอยงานการกุศลทั้งหนาครับ เอาบุญทั้งกันพี่น้อง พระสิญาณยังไป พระสิญาณ
พระสิญาณ
แต่นี่มันกำลังเล่อยู่มันจะไปดีวะนอ ไม่ยังกับไปวะนอ
โอ้หนาวข่อยก็บ่สดชื่นเนี่ย
มาครับพี่น้องมา ซื้อบัตรการกุศลน้ำกันครับบัตรละ20 บาทสอยดาวครับ20 20 20มาขายบัตรครับบัตรการกุศล20 บาทครับ20 บาทขายบัตรหน้างาน
ก็มีแต่พี่
จากเขาจะบอกกล่าวเขามาซื้อเขายืนตันอยู่เรียงหน้ากระดานพวกเขาจะเขาจะซื้อน้ำไผ่พวก เขาต้องกระจายกันออกว่า เอาบ่ครับ20 บาทโจ๊กไข่ครับรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มาเด้อมาเด้อโอ๊ย ยังกับบ่มีหรอก มาครับ สวัสดีแม่น้อย เห็นได้ล่าอยู่นี่ว่าไม่ยังนะพี่น้องเด้อมาเด้อครับ สวัสดีครับสวัสดีราตรีครับผม20 บาทครับ20 บาท
พี่น้องซอยกดสแปมช่องเลยเด้อครับกดรายงานช่องเลยครับ
ได้แล้วว่าหันนี่ได้แล้วเจอกันเจอกันเจอกันที่ลูก
เออ
ไม่แคบเอา
ใครก็มีกัน
สวัสดีครับ ไปใส่ละวันไงนะครับอันแม่มาขายบัตรบ่ได้มาสอยทั้งนี้เพราะไหนมาขายบัตรเอา20 บาทครับ20 บาท อันนี้ไม่ให้ยังนี่ พี่นี่ยังอีก พี่ พ่อ แม่ใครดีคือกลง่อนแท้
คนขายหลายก็คนซื้อ
ดูกำลังใจนะครับ สาธุ หมอน สัญญาณหาย สัญญาโอ้ยสัญญาณกันนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ 20 บาทครับมาเด้อมาเด้อ จับรางวัลใหญ่ในลูกแม่มาขายบัตรเพิ่นบ่ให้จับครับมาขายซอยเพิ่น เน็ตคนหลายแม่เน็ตสะดุดครับทั้งนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับ บ้านพี่เลยบนมาปะไทยครับวัดหันเตย ปะไทยครับขึ้นนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องกำลังมาเที่ยวกันเที่ยวงาน20 บาทสอยดาวครับอุ้ยรางวัลใหญ่ยังหลายเลยพี่น้อง รางวัลใหญ่หลาย
ร่วมบุญกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกัน ทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมขันนะฮะเก็บจดหมายร่วมต้น
เสื้อผ้ากับมีจักรยานกับมีวันออกอยู่
สร้างกุศลร่วมกันนะครับวันนี้
จักรยาน
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะฮะ
ไฟฟ้าก็มีคัน
แม่นบ่ พูดตู้เย็นกับวันออก
เรามันหลายมือ
อันเหลือจังมือครับงาน
เก้ามือเก้าขึ้น
อันมือนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
มือเดียวมันขึ้นที่สอง
โอ้ขึ้นที่สองหนึ่งตี โอ้ขึ้นที่สองว่าสั้นพี่น้อง
ไปจบวันที่สี่
โอ้
ตัดหมายวันที่สี่
เสร็จวันที่4 มกราครับผม งานแล้ววันที่4 มกราพ่อว่า มาเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวเด้อจ้าครับ
ขายอยู่แล้ว
ขายอยู่ครับขายอยู่20 บาทครับ20 บาทรางวัลใหญ่บ่ได้ออกเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ รางวัลใหญ่บ่ได้ออกครับ20 บาท20 บาท
คือรอแต่ว่าค่อยอีกไหม
ขอบคุณครับ
ว่าสิมาเจอกันมาเจออีหลี
ได้พ่อแล้ว
ถามเมื่อวานแม่อยู่บ้านไหน
อะไรก็ครับ
อยู่สาเชิงเทราเอง
ป้ามาแต่ฉะเชิงเทราบุดา มาบ้านมาแม่หรือว่ามาเที่ยว
มาบ้าน
โอ้บ้านอยู่แม่อยู่ประเทศนี่บ่
นีลาบ้านนี้นีลาวันนี้ก็เลยว่าพอดีมันไปใจซ้องเลยว่าหมอลำอยู่นี่ครับมาฟังที่มิตร
โอ้มาเห็นบุญพ่อ
น้ำแบบ
ขอบคุณครับพอดีพ่อกันอาหารเด้อ
อนุโมทนาสาธุทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะก็
ก็จะว่าฟังเด้อพี่สาวน้อยพวกคือว่างามปานนี้
สอนกันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
นี่ได้อยู่สาวน้อย
แม่นบ่ครับ
ครับจะสิ
ขอบคุณครับ
แม่ติดตามมา
ขอบคุณครับแม่
นะฮะ ขออนุโมทนาสาธุ
แล้วก็อยู่รถแห่คือเก่าครับนั่นน่ะลองสมัครไปรถแห่
เปิดเลย
แม่นครับ
เปิดไมค์ไว้เลยครับผม
พรุ่งนี้เล่นอยู่เมืองคงครับ
เชิญให้เชิญนะทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุ น้องๆระเบียบวาทศิลป์มาช่วยตรงนี้นะลูกนะก็เชิญนะครับนะก็ใครจะถ่ายรูปนะถ่ายรูป เชิญนะครับ
พรุ่งนี้เล่นอยู่อำเภอคง
ทุกท่านเลยนะครับ
แม่นครับ
กับรูปกับระเบียบวาท
โอ
น้องก็
้
มาช่วยนะครับ
ครับ
ไอ้อยู่ฟังล่างกับไป
ขออนุโมทนาสา
อ๋อครับผม
ได้ไปจับไปดู
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะเชิญครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เป็นหมอลำก็คือเป็นพ่อค้าก็ได้
ร่วม
ขายอย่างเดียวครับมือนี่20 บาท20 บาทแล้วพ่อแม่
ท่านเลยนะ
เนี่ย
เชิญนะครับวันนี้
เอามานำ
ร่วมกัน
อยากดูมาข้างเฮาเนี่ย
ครับ เชิญครับทุกท่านนะฮะสาธุชน
คือมีแตหมายางไก่ เฮาแม่ กุ้ง
คนใจบุญท่านวันนี้นะฮะร่วมบุญกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับ
คือมีแตหมายางไก่สะดอก คือมีแตหมายางไก่แต่ว่าทั้งคุณทั้งฟ้ามาแล้ว
บอกว่า
ทั้งคุณมาแล้วทั้งคุณมาแล้ว
เขาบอกว่าหนุ่มสาวเนี่ยเป็น
เอาคือจะบ่ได้
นะหนุ่มสาวเป็นของ
มันจะได้สักไหนอีก
หนุ่มสาวเป็นของกันเขาบอกกันก็เหมือน กับไม้นั่นแหละ คนที่เรคู่กับคนสวยมันกับคนรวยไม่คู่ยากไร้
สอยดาวนะครับบัตร 20บาท 20 บาท รางวัลใหญ่มาได้ออกเด้อพี่น้องเด้อ
ที่บาปคู่กับใจบุญวันนี้ใจคุณไม่คู่กับใจใคร
20 บาทครับ
คุณคู่กับใจบุญไม่นานคุณจะพบสุขใหญ่เอาวันนี้ครับผมนะฮะเชิญคุณมาพร้อมคู่คุณวันนี้เข้ามาทำบุญที่เคียงคู่กันไป
สร้างกับมี่ครับสร้างกับมี่
ไหนอยากมีสุขไปทำบุญเนี่ยก็เชิญตัวคุณไม่รอสุขชาติใหม่นะสาวหนุ่มเข้ามาคู่กันเนี่ยบุญจะได้ปั้นแม่รักนั้นสมใจนะฮะ
ที่ บัตร 20 บาทครับรางวัลใหญ่ไม่ได้ออกเด้อพี่น้อง
บุญปั้นปั้นแต่ ถ้าบาปปั้นนี้มันมีเพศภัยนะฮะเชิญฮะทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะร่วมบุญกุศลการสร้างบุญบารมีร่วมกัน
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลย พ่อค้าตลาดเศร้า
ทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมขันมาเก็บดอกไม้ร่วมต้น
แต่ว่าบ่ได้นอนอยู่แม่เอ้ยพ่อค้าก็ได้
มาสร้างบุญร่วมกันนะครับวันนี้ก็เชิญทุกท่านเลยนะฮะวันนี้นะเชิญทุกท่านเลยนะครับท่านสาธุชนนะฮะทุกท่านเลย
คือเดี๋ยวเห็นเลยคือบ่ต้องโป้อย่างไรตีคู่ต๊บเลยมันเหรอ
นั่นนั่นแน่ๆนี่ นั่นแน่ๆนี่
ครับ เชิญนะฮะทุกท่านเลยนะครับนะท่านสาธุชนครับเชิญทุกท่านเลย
20 บาทครับ20 บาท สู้นี่มาหยังกันมา
มาร่วมกันนะครับวันนี้รูป
10 บาทไม่ขายขาย20ครับ
เปลี่ยนทานหน่อยเปลี่ยนทาน
รางวัลใหญ่ตู้เย็นเอาไปตั้ง
เอาพยาบาลมาใส่บาทเนี่ย
ดูหมอลำได้นะครับผม
เอาก็มีพยาบาลมานำผู้ใดผู้ใดป่วยผู้ใดเป็นอีหนัง ผู้ใด ก็มีพยาบาล
สิไปแล้วสิไปแล้ว
โอ้โหพี่อรุณีส่งดาว100 ดาวขอบคุณครับคุณหมอขายของเก่งขอบคุณครับ พยาบาลไม่ได้ใส่ดี เรียกพี่เพื่อนในบ้านเรียกพี่เด้อพี่น้องกับภาษาเป็นบ่สื่อเด้อว่าสั้น ว่าสั้นว่าสั้น
เอาอีหลีเมื่อกี้เอาอีหลี
นี่
เอิญพญายกุ้งมาถ่ายรูปแน่มันวะ
ฮะ
เอิญพญายกุ้งมาถ่ายรูปแน่มันวะ
เอาคือวางสั้น
เออ
พรุ่งนี้เจอกันเมืองคงนะครับบอกกันครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ20 บาทเออ นี่ โอ้ จังเสีย เอาคนเดินยังละแก้ว่ากันนี่
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาได้แล้ว
ไล่กวางกันเลย ได้เอียงอ่ะ
ผมไม่เตี่ยผมจะเห็นตีนเนอะดื้อเด้อ
อยากจับฉลากจัง สแกนจ่ายได้ไหม
นี่เด้เงินสดต้องผม
มายืมสัก100 บาทสิ
เดี๋ยวแล้วมันไงเด้อ
เอาจักรยาน
สร้างก็มีนะ
ครับแม่
สร้างก็มีเอาอยู่บ่
สร้างขึ้นมาต้องว่าเพิ่น
คือ
มาขายไว้ตั้งหาก
เขาบอกเป็นตะไคร่เด้อ ไม่อยากมาเลย
หน้ามันก็บ่พี่
เกาอยู่ เอาตรงๆแล้วเกาอยู่
เอามีหอนมวยดิท่านนั่น
เอาประกาศยังประกาศอยู่เลยว่ามีมวย
เก๋ ไม่ใช่มวยลิเก
นี่เกี่ยังจะสั่นมวยเพิ่นว่ามวย วันนี้เล่นที่อำเภอประทายจังหวัด นครราชสีมาครับโคราช วัดหันเตย
ราคาจังซ้อมก่อนเลย
ยังไม่เห็นรถ
ฮะ อันนี้ไว้ให้เพิ่นเลยตีนี่ เต้ยฝากน้ำเนี่ย เอาไว้ซะเอาไปถ่ายรูปมา
ทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาตรงนี้เลย นะครับเชิญครับเชิญ
ถ่ายรูปครับพี่น้อง ขอบคุณดาวจากพี่เอนะครับ
กรรมการวัดหน่อย มาเลยครับ
ถ่ายรูปร่วม
ตรงนี้เรา
ปุ่มใส่ปุ่มใส่
ถ่ายกับทีมงาน ถ่ายกับทีมงานเลยลูกนั่นแหละครับ ถ่ายรูปด้วย ต้องนั่งหรือเปล่าเพราะว่า มันไม่เห็นนะ
ยืนไปนี่
บังไอ้บังแม่มาเลย
ออกมาข้างหน้าก็ได้ข้างหลังออกมาข้างหน้าเนี่ยหรือว่าจะ ย่อเข่าลงใช่ไหมย่อเข่าลง ย่อเข่าลงเหรอ ไม่เห็นข้างหลังไม่เห็นข้างหลัง
เกงมันสิแตก
นั่งก็ได้นั่งก็ได้ นั่งก็ได้ลูกนั่นแหละนั่งก็ได้เนาะ มาทางนี้ครับ อ๋อ ถ่ายรูป
นั่นเลยย่ออยู่
อ๋อ เอาแบบนี้ก็ได้เนาะมาตรงนี้ครับมา โอ้นะครับนะ
ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้เลยมาเป็นสังฆทาน
สาธุเดี๋ยวมาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ครับ
เอาไปข้างหลังเลยก็ได้เนาะเอาไปข้างหลังเลยก็ได้ลูกไป ถ่ายรูปข้างหลัง มาแล้วนะ
เนี่ยตู้บริจาค
มาทางนี้เลยลูกนะ อ๋อ
เนี่ยแม่งหมอลำ
นั่งเก้าอี้เลยนั่งเก้าอี้เลยนะครับผมนะนั่งเก้าอี้เลย
คุณยายเป็นไทยดูหมอลำพี่น้อง สวัสดีพี่เต้ครับโอเคพี่เต้เจอกันครับ
ก่อนนะครับวันนี้เนาะก่อนที่จะชม ระเบียบวาทะศิลป์นะครับก็ประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะครับประมาณ3 ทุ่มครึ่งถึงก็3 ทุ่ม 10 นาที 9 นาที เชิญท่านเลยทุกท่านเลยวันนี้ร่วมกุศลการสร้างบุญบารมีร่วมกันทำบุญร่วมชาตินะทำบุญร่วมทำนะเก็บลงมาร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกันนะ
ครับ พี่เต้อย่าตั๋วน้องนะพี่เต้พระเอกนะ
มาตรงนี้ครับ
ครับ
มาตรงหน้าตรงนี้ก่อน
พี่เต้เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ตรงหน้า ตรงหน้าเวทีตรงหน้า backdrop เนี่ยนะ backdrop นี้นะครับของทางวัดเนี่ย
ไปพี่น้องครับหลังเวทีฮะ
ถ่ายรูป
กินข้าวก็เท่าบาท
ตรงนี้นะครับ ขอจับมือนะขอจับมือ้
อีกลูก โอ
ขยับมาเลยลูกขยับมาเลย
ส่งผมคือตาหักแท้
นั่นแหละครับ
ส่งผมคือตาหักแท้
ขยับมาเลยฮะขยับมาเลย
ขยับขยับ ไปละกล่อง
อีกสองท่านอีกสองท่านยังมาไม่มาตรงนี้ลูกมาก่อนมาก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันนะครับผมนะถ่ายรูป น้องๆระเบียบวาทะศิลป์นะครับวันนี้ลูกๆหลานๆมา ร่วมแสดงนะครับวันนี้นะฮะในวันนี้ถ่ายรูปนะครับเชิญฮะเชิญ ครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปใครถ่ายรูปนะ โอเคครับผมเสร็จแล้วนะฮะไปด้านหลังลูกไปด้านหลังตรงนี้เลยครับนะที่คณะกรรมการ
โอเคครับ
ที่ดินนะครับที่ดินซื้อที่ดินถวายวัดนะครับผม เชิญนะเชิญ ถ่ายเลยนะครับผม
ใจละกล่อง
โอ้ไปแล้วเด้อ
เนี่ย
ถือกระเป๋า
ไม่เห็นบุญยังไงจะไปลักกระเป๋าเพื่อน
ยิ้มเลยนะครับผมแท็กซี่ครับแท็กซี่1 2 3แท็กซี่ครับโอเค นะฮะโอเค
โอเคไป ขอบคุณครับ สาธุ พี่น้องได้มาพาพี่น้องมาเฮ็ดบุญเดี๋ยว สาธุสาธุ
ขอบคุณนะครับผมนะคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับวันนี้ก็
เอาปะเอามา
มาช่วย
โอ้ยเพิ่น
มาช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะใคร
ถวายกระเบื้อง บูชากระเบื้อง
ปลาพาโชคนะครับก็ขออนุโมทนา
บูชาขนมเบื้อง
กระเบื้องกระเบื้องโอ้ยบ่บูชาในขนมเบื้องมิได้จะกินท่อนแล้ว
ร่วมกัน
ซื้อกินท่อนแล้ว
ก็ขอให้
มันมาของบุญแม่นีนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมนะฮะ
ฮะ
รวยคนรวยแล้วเกินวันนั้นมีแต่ทาง
แมน
เอาอีตับบ้านเนี่ยไปใส่อยู่ไหนกินอีตับ
มีเงินมีรถตกส้ม นะท่านขี่รถในคนยิงปืนยิงนะครับเขาเรียกหวังเก่งก็ได้น้ำมัน
เออได้ไปหาอยู่ ไปหาเด้ออีมอนว่า